เราได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็โดนในฮอตหลอกเหมือนกัน
ครับ
จนท้อง จนคลอดลูกแล้วฮอตก็ไม่เคยไปเยี่ยมไปดูแลลูกเลยอาจจะมีส่งเงินไปบ้าง
อ๋อ
หลักร้อยหลักพัน
อืม
วันนี้เราได้หลักฐานเป็นแชทข้อความที่เธอส่งไลน์ขออภัยเป็นแชทข้อความที่ส่งไปคุยกับฮอต
ครับ
ไม่แน่ใจว่าใช่ไลน์ไหม
ตอนที่รู้ว่าท้องอะนะ
อ่ะเป็นไลน์เป็นไลน์
อืม
ส่งไปแชทหนึ่งนะคะเป็นข้อความที่เธอเข้าไปเขียนแล้วก็พิมพ์เอาไว้ในโน้ตบอกพี่ฮอตคะ
ครับ
ถ้าหากว่าพี่ได้เข้ามาอ่านหนูอยากจะรบกวนให้พี่ติดต่อกลับมาหาหนูทีนะคะหนูมีเรื่องสำคัญมากที่ต้องคุยกับพี่จริงๆแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ แชทที่สอง เก้าตุลาคมแชทแรกนี่ยี่สิบเก้ากันยาปีหกห้านะคะ
อืม
แชทที่สองคือ เก้าตุลาคมค่ะฮอตโทรไลน์มาหา มาหาเธอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสายตั้งแต่ สี่โมงห้าสิบเอ็ด สี่โมงห้าสิบสาม สี่โมงห้าสิบห้า ห้าโมงสิบเจ็ดและห้าโมงสิบแปด ห้าโมงสิบเก้าคือเธอไม่ได้รับเลยอ่ะห้าโมงสิบเก้าฮอตก็เลย
ครับ
พิมพ์มาว่าสวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าเพิ่งเห็นในโน้ต เธอก็บอกว่า อ่ะ นี่คืออ๋อนี่คือเดือนมกราแล้ว ก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อ่านอะไรกันจนมกราหกหก เธอก็ส่งไลน์ไปบอกยาวเลยคราวนี้ หนูขอโทษนะที่ไม่ได้บอกก่อนที่จะทำอะไรแต่ว่าหนูกังวลเป็นห่วงเด็กในท้องว่าเด็กจะยังโอเคดีไหมเพราะมันมีอาการที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทำให้รู้ว่าอายุครรภ์น่าจะเยอะแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด เดือนหนูรอไปตรวจทีเดียววันที่สิบสี่กับพี่ไม่ไหวหรอกค่ะเพราะว่าเด็กยังไม่ได้รับการบำรุงอะไรจากทางการแพทย์เลยแต่ไม่ได้หมายความว่าหนูจะไม่ไปตรวจด้วยนะแต่ตอนนี้หนูไม่พร้อมที่จะสำรองจ่ายไปก่อนจริงๆแล้วที่ต้องมาโรงพยาบาลวันนี้แบบกระทันหันเพราะว่าหนูอาการไม่ค่อยจะดีอีกอย่างหนูก็ไม่ได้สะดวกที่จะมาเองพอดีวันนี้เพื่อนที่ทำงานว่างก็เลยรบกวนให้พามาให้หนูรอไปตรวจวันที่สิบสี่เดือนหน้าทีเดียวหนูรอไม่ไหวค่ะเพราะว่าอาการตอนนี้ไม่ดีค่ะ
คือในฮอตจะจะให้รอ
จะให้รอไปตรวจสิบสี่กุมภาวาเลนไทน์
แต่เขารอมาหกเจ็ดเดือนแล้ว
ค่ะ
จนลูกเขาจะคลอดแล้วเนี่ย
ค่ะ หลังจากนั้นฮอตก็โทรมาหาและคุยกันประมาณสักสี่นาทีได้ แล้วฝ่ายหญิงก็เลยตอบกลับไปว่า พี่ก็ต้องรับผิดชอบอะไรในตอนนี้บ้างนะคะพี่หนูไม่ได้มั่วมายัดเยียดอะไรให้พี่เลยนะแต่ว่าพี่ก็ต้องคิดบ้างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้พี่ก็มีส่วนร่วมที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาอายุครรภ์ขนาดนี้แล้วยังไงมันก็ใช่อยู่แล้วหนูไม่ได้ต้องการอยากได้พี่อะไรขนาดนั้นนะพี่แต่ว่าอยากให้พี่รับผิดชอบตรงนี้หน่อยค่ะ ฮอตตอบกลับสั้นๆวันจันทร์จะติดต่อไปวันนี้ไม่สะดวก
ว่า โอ้โห
สั้นมาก น้องผู้หญิงก็พิมพ์กลับมาอีกว่าตอนนี้แค่อยากให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายการตรวจอายุครรภ์ก่อนค่ะแค่นี้เองแล้วจะเบิกคืนให้ภายหลัง เสาร์สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตอนเที่ยงคืนสิบหกนาที ผู้หญิงน้องผู้หญิงก็ส่งไปหาฮอตว่าไงรู้ไหมคะ พี่คะ หนูปวดท้องอยู่นานแล้วหนูไม่มีเงินจะไปหาหมอพี่ช่วยหนูทีค่ะ นี่คือตอนเที่ยงคืนสิบหกนาที
อืม
แล้วก็ตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีน้องบอกสงสารกันบ้างเถอะพี่มันทรมานมากเลยตอนนี้ ฮอตตอบกลับมาแปดโมงเช้า
อู้วันรุ่งขึ้น
พี่ยังช่วยอะไรไม่ได้ถ้าขยับเรื่องเงินตอนนี้มันจะไม่จบง่ายๆแน่ เก้าโมงสามนาที
ครับ
น้องพิมพ์มาว่าไงรู้ไหม
ว่ายังไงฮะ
หนูคลอดแล้วนะ
โอ้โฮ
แล้วก็ส่งรูปมาแล้วก็มีการโทรไลน์มาฮอตก็รับก็คุยกันไปประมาณหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาที
อา
แล้วฮอตก็โทรกลับมาอีกทีนึงคุยกันอีกสองนาที สิบสองกุมภาพันธ์วันถัดมาเลยนะคลอดสิบเอ็ดใช่ไหม
อืม ครับ
สิบสองกุมภาพันธ์ ฮอตก็ส่งข้อความมาตอนเก้าโมงยี่สิบเก้านาทีว่าครับ น้องผู้หญิงตอบว่า แค่ให้รู้ไว้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของพี่คนหนึ่งนะแต่ถ้าพี่ไม่รับ ก็ขอจบที่วันอังคาร ฮอตบอกครับวันอังคารเจอกันครับ
เออ
ผู้หญิงบอกไม่เลื่อนอะไรแล้วนะพี่ให้จบกันแค่นี้
คือเหมือนกับก่อนจะตอบคำว่าครับเนี่ยเธอน่าจะส่งรูป
อ่า
หรืออะไรไปให้ดู
สักอย่าง
อา
จันทร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ก่อนถึงวันนัดหนึ่งวันน้องผู้หญิงก็ทักไปว่าพรุ่งนี้ยังไง
อืม
ฮอตบอกว่ารอธนาคารติดต่อมาอยู่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่ออะไรมาสักพักจะให้ลูกน้องเช็คไป ผู้หญิงก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะแล้วเลยพิมพ์กลับไปว่าอย่าว่ามีเลื่อนมีอะไรนะจบจบกันสักทีตอนนี้เด็กออกมาแล้วไม่อยากมารอมาเคลียร์กับเรื่องเดิมๆซ้ำซากไม่จบสักที
อืม
ฮอตตอบกลับว่าไงรู้ไหม ถ้าจะเลื่อนก็ไม่เกี่ยวกับพี่นะเป็นเรื่องของธนาคารว่าสั้น
คือมันหาเหตุผลได้ตลอด
พี่เรียกสิ่งนี้ว่าเหตุผลจริงๆเหรอคะ
เป็นข้ออ้างอะใช่ไหม
อืม
หาอะไรที่จะมาอ้างได้ตลอดเวลาที่จะนัดกับเขาเรื่องไหนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือเลื่อนไปเรื่อยอะแถไปเรื่อยอะแบบปลิ้นปล้อนไปเรื่อยอะใช่ไหม นี่ขนาดลูกออกมาทั้งคนเนี่ย
ไม่รู้จะพูดคำไหนเดี๋ยวพูดแล้วออกอากาศไม่ได้
แต่ตอนแรกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ที่เธอบอกกับเราที่น้องจ๋าแจ่มสีไปคุยด้วยอะ
ค่ะ
บอกอะไรนะอ่าเขามีลูกไม่ได้หรอกเขา
เป็นพี่เป็นทาลัสซีเมียพี่เป็นลูคีเมียพี่เป็นทุกโรคเลย
เออ อะไรเออ สุดท้ายก็เนี่ยฮะผลัดไปผลัดมาแล้วก็ไม่มาหาเขาไม่รับผิดชอบเขา
พี่ไม่ได้เป็นโรคหรอกพี่เป็นมิจฉาชีพเฉยๆคุณจ๋าแจ่มศรีก็ไปคุยกับเธออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ยอมรับกับทีมข่าวเลยว่าเมื่อวานพอได้เล่าเรื่องของตัวเองไปเธอรู้สึกโล่งใจและสบายใจมากขึ้นยิ่งมาเห็นว่าโอ้โห
อืม
เธอไม่ใช่แค่เหยื่อคนเดียวอ่ะ
อืม
คนอื่นๆอ่ะมีทั้งดาราทั้งนักแสดงทั้งนางแบบเธอก็เลยรู้ว่า ผู้ชายคนนี้คารมเป็นต่อจริงๆทำให้ผู้หญิงเชื่ออย่างสนิทใจ ส่วนตัวเธอเชื่อเลยว่าถึงที่ตัวเธอและผู้หญิงคนอื่นน่ะคงไม่ได้มองที่ร่วงรูปร่างหน้าตาแต่มองที่ใจที่ความเชื่อใจที่เป็นคนแบบสะอาดแต่งตัวดีดูภูมิฐานดูมีอนาคตสามารถฝากชีวิตไว้ได้
อืม
ย้อนกลับไปตอนที่เธอกำลังท้องเจ็ดเดือนฮอตเสนอเงินให้เธอห้าล้านแลกกับอะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะ
แลกกับการที่ให้เธอกับลูกสาวเดินออกไปจากชีวิตของเขา
ห้าล้านเหรอ
ตอนนั้นเธอคิดในใจเลยว่านี่ใครเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกล้าเอาเงินมาฟาดหัวมาตีราคาและตัดความสัมพันธ์ของเธอและลูกได้ขนาดนี้เคยเห็นแต่ในละครน้ำเน่ามีจริงด้วยเหรอเนี่ยแต่ตอนนั้นเธอก็พยายามฝืนใจแล้วบอกได้งั้นเอาเงินมา
อืม อืม
เพราะเธอมีลูกต้องดูแล
อ่า
เธอจะคิดแค่ความศักดิ์ศรีศักดิ์ใจอย่างเดียวไม่ได้ละเพราะเธอมีลูกต้องดูแล
เอาจริงลูกทั้งคนห้าล้านไม่พอหรอก
ถูกต้อง
พอจะโต
แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลย
อืม
จนฮอตติดต่อมาบอกว่าให้ไปเจอกันที่ธนาคารในห้างสรรพสินค้าที่ตัวอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เธอก็ไปไปถึงธนาคารเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีเงินโอนเข้ามาเธอทักไปถามฮอตฮอตบอกว่าเอกสารติดค้างอยู่เธอบอกเธอมั่นใจเลยว่าฮอตโกหกหลังจากนั้นฮอตก็เสนอเงินอีกเสนอค่าเลี้ยงลูกเดือนละ
อืม
สามหมื่น บาทแล้วก็เริ่มทยอยโอนให้เมื่อตุลาคมหกเจ็ดแต่เป็นการโอนแบบรายวันห้าร้อย พันหนึ่ง
โอ้โห
ห้าพัน เธอเองก็ยังไว้ใจแต่เธอจดหมดนะ
อืม
จดทุกยอดบางเดือนโอนมาล่าช้าเธอก็จดเดือนถัดไปก็จะโอนมาให้ครบบางเดือนที่จ่ายมาไม่ครบก็มีอย่างพฤศจิกาหกเจ็ดและมีนาหกแปดแต่พอเข้าเมษายนฮอตจ่ายแค่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทแล้วเรื่องก็แดง
อื้อหือ
เขาบอกเสนอมาเลยค่ะว่าเขาจะให้เป็นเงินก้อนห้าล้านเพื่อที่จะแบบตัดจบตัดขาดกันไปเลย
อืม
ใช่ก็คือให้เราเอาเงินในส่วนตรงนี้ไปเลี้ยงดูลูก
อ๋อ
อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะไม่มารับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น
อืม
ค่ะซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าจะจะอยากได้เงินจากคุณมากมายอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
เราแค่ต้องการให้คุณมารับผิดชอบกันแบบอยู่กันเป็นครอบครัวมากกว่าในตอนนั้นค่ะ
อืม อืมตอนนั้นเขาได้ทำจริงไหมคะเรื่องเงินห้าล้านตรงเนี้ย
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
ค่ะ
ก็อ้างต่างๆนานาว่ามันต้องผ่านแบงก์ชาติต้องมีอุปสรรคอะไรนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงเคยคิดว่าถ้าถ้าไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ก็ลูกก็คงจะไม่ไม่ไม่ต้องแบบเหมือนเป็นเป็นคนแบบไม่มีพ่อ
อืม
หรือแบบเป็นเด็กที่แบบมีปมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลัวจะมีปัญหาในอนาคตกลัวลูกจะคิดไป
อืม
ในอนาคตเขา
<laughs> เธอบอกเลยว่า
เขาบอก
ถ้าการย้อนเวลามีจริง
เสนอมาเลยค่ะ
ครับ
เธอจะไม่ขอรู้จักแม้แต่เศษเสี้ยวปลายผมของผู้ชายคนนี้เลย
ว่าเขาจะเป็นเงินก้อนห้าล้านเพื่อที่จะแบบ ตัดจบตัดขาด
อืม
เพราะมันเป็นบทเรียนชีวิตที่
กัน ใช่ก็คือให้เราเอาเงินในส่วนนี้ไป
เจ็บใจและเจ็บปวดมากจริง
ครับ
เลี้ยงดูลูก อะไร
คือที่เราได้มาคุยกันในวันนี้เนี่ยคือวันที่เรื่องมันแดงมันโป๊ะแตกหมดแล้ว
เขาก็จะไม่มารับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ซึ่งเราก็ไม่
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ได้มาจะอยากได้เงิน
แต่ละคนเนี่ยอันนี้ท่านผู้ชมต้องให้ความเป็นธรรมทุกๆคนก่อนนะฮะผู้หญิงทุกๆคนที่ในฮอตเข้าไปหลอกเขาเนี่ย
มากมายอะไร เราแค่ต้องการให้ลูก ประคองครอบครัว
ค่ะ
เพราะไม่มีใครเคยรู้เรื่องราวอะไรต่างๆมาก่อนเลยว่าในฮอตมันจะแบบ
เป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้โหมันจะมิดได้ขนาดนี้มันจะมิจฉาชีพได้ขนาดนี้นะฮะ
แล้วเนียนอีกต่างหาก